สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วรรณจะพาทุกคนนะคะ ไปงาน Goodbye Sale ค่ะ งานเซลล์เครื่องสำอางแบรนด์เนมหลายแบรนด์เลยค่ะ ที่ตึกอับดุลลาฮิมนะคะ ตอนนี้ก็เลยมารอขึ้น BTS อยู่ที่หมอชิดนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูในงานนะคะว่ามีอะไรเซลล์อยู่บ้างค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้น BTS มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อ BTS สยามนะคะ เพื่อไปลงที่ศาลาแดงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่วรรณจะพาเดินไปนะคะ ที่ตึกอับดุลลาฮิมค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีศาลาแดงแล้วนะคะ ก็เดินออกมาเลยค่ะ ตามทางนะคะ ดูป้ายสถานีสีลมค่ะ เราเดินมาตรงแยกศาลาแดงนะคะ เราก็เลี้ยวขวานะคะ เดินเลาะมาเรื่อยค่ะ จะมีตึกที่กำลังก่อสร้างอยู่ ตอนนี้เราก็มาถึงตึกอับดุลลาฮิมแล้วนะคะ งานนี้เขาจัดที่ชั้น G นะคะ ก็เดินเข้าไปในตึกนี้เลยค่ะ ชั้น G เดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เราเจอป้ายแล้วนะคะ ป้ายงานของวันนี้ พี่วรรณออกมา 9:30 นนี้มาถึง 10:40 ใช้เวลาชั่วโมงนิดๆมาถึง ก่อนเข้างานก็ต้องมีการฝากกระเป๋าไว้ที่ข้างหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ Origin นะคะ Bobbi Brown นะคะ ก็มีของเซลล์ตั้งแต่ 50% จนถึง 75% เลยนะคะ ทั้งเครื่องสำอาง น้ำหอม แป้ง สกินแคร์ แล้วก็แปรงแต่งหน้านะคะ มีหมด อันนี้ของ MAC นะคะ ซึ่งของที่มาเซลล์ในวันนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ พี่วรรณมาดูนะคะ ก็จด list รายการที่ต้องการอยู่ แต่ก็หาไม่ได้หลายรายการเลยนะคะ นี่ อันนี้ลิปแม็กนะคะ สีที่เป็นที่นิยมก็มีหลายสีเลย อันนี้จะเป็นน้ำหอมนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นพวกสกินแคร์ต่างๆนะคะ ของ Estee Lauder นะคะ แล้วก็เป็นพวกเครื่องสำอางของ Estee นะคะ รองพื้นแป้งลิปสติกของ Estee นะคะ ตัวรองพื้นพี่วรรณตั้งใจมาหาสีรัดแทนนะคะ ไม่มีนะคะ เหลือแค่ 3 สีนี้ที่เขาเอามาลง ก็เลยไม่ได้กลับไปด้วยค่ะ ก็คนค่อนข้างมาเยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เขาจัดงานอยู่ที่นี่ 3 วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 15 ค่ะ เวลาตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มนะคะ ที่ตึกอับดุลลาฮิมนะคะ ศาลาแดง ยังไงถ้าเกิดใครสนใจก็ลองแวะไปดูนะคะ รีบไปนะคะ ถ้าวันสุดท้ายคิดว่าของก็น่าจะเหลือน้อยแล้วนะคะ เพราะว่าคนที่ไปในงานนี้ก็ค่อนข้างมีเยอะเหมือนกัน อันนี้ของ Tom Ford นะคะ ก็ลด 50% เลยเหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้พี่วรรณก็ขอไปก่อนนะคะ มีเซลล์ที่ไหนอีกเดี๋ยวจะเอามาบอกกันอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ